อยู่เสมอ และเป็นคนที่มีความคิดไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ ความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นเลย เก้าไม้เท้า โอ้โห มีแต่เรื่องงานนะคะ เป็นคนเก่งเรื่องงานนะ พลังอำนาจของคุณนี่ คือ พูดแบบภาษาบ้านๆ คือโคตรเก่งเลยอะ โคตรอดทนเลย โคตรอึดด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายไปแล้ว คุณจะต้องทำให้สำเร็จเห็นไหมคะ พระอาทิตย์ค่ะ ต่อให้เป้าหมายนี้มันจะยาก มันจะมีตั้งเก้าไม้เท้ายังไงก็ตามแต่ คุณจะต้องไปให้ถึง 10 ไม้เท้าให้ได้ คุณจะต้องให้มันสำเร็จให้ได้ มุ่งมั่นมาก เป็นพลังที่แบบ โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ และมีพลังอำนาจอะไรอีกคะ เก้าเหรียญ พร้อมมากและ เต็มมากและ